เทศกาลวันสงกรานต์ เข้ามาถึงอีกวาระหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้น ช่วงเทศกาลสงกรานต์เป็นช่วงเทศกาลแห่งบุญแห่งกุศลอีกวาระหนึ่งผู้ใดรักษาชีวิตรอดปลอดภัยผู้นั้นมีโอกาส ที่จะได้สร้างบุญสร้างกุศลเป็นลำดับสืบต่อไป คำว่าสงกรานต์ หมายถึงการเคลื่อนการย้ายของดวงอาทิตย์จากราศีหนึ่งไปสู่ราศีหนึ่งแต่การเคลื่อนย้ายครั้งนี้ เป็นการเคลื่อนย้ายครั้งยิ่งใหญ่ผันแปรเปลี่ยนแปลงชีวิตและก็เปลี่ยนแปลงโลกนี้ให้หมุนไปตามกาลเวลาอย่างยิ่งใหญ่จึงเรียกว่ามหาสงกรานต์ เพราะฉะนั้นคำว่าสงกรานต์เป็นคำ ที่พวกเราคุ้นเคยแล้วก็ใช้กันมานานนั่นก็คือการเปลี่ยนผันเปลี่ยนย้ายของราศีต่างๆในช่วงสิบสองเดือนเพราะฉะนั้นพอถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์จึงเป็นช่วงที่พวกเราทั้งหลายให้ความสำคัญ ทุกชั้นวัยของชีวิตต่างให้โอกาสตนเองได้เข้าสู่บุญสงกรานต์ในคราวครั้งนี้ เพราะฉะนั้นบุญสงกรานต์เป็นประเพณีบุญยิ่งใหญ่แล้วก็ในครั้งโบราณ จนกระทั่งปัจจุบันก็ยัง เชื่อกันอยู่และก็ยังกระทำกันมาทุกๆปีแม้จะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นพวกเราก็ไม่ได้ว่างเว้นที่จะทำบุญสงกรานต์เพียงแต่ลดการกระทำ จากการเล่นสนุกสนานเฮฮาก็ ให้ลดน้อยถอยลงแต่ปัจจุบันนี้ก็เข้าสู่ภาวะปกติเพราะฉะนั้นการทำบุญในช่วงเทศกาลสงกรานต์จึงเป็นการทำบุญขึ้นปีใหม่ของไทย แล้วก็ยังกำหนดให้เป็นวันกตัญญูเป็นวันครอบครัว เป็นวันที่พวกเราจะต้องทำกุศลคุณงามความดีโดยเฉพาะให้กับชีวิตของตนเองนี่แหละ ดังนั้นในวันสงกรานต์อยากทำความเข้าใจกับพวกเราทั้งหลายเพราะจะมีคำคำหนึ่งที่เกิดขึ้น กับบุคคล โดยเฉพาะชาวไทยทั่วทุกภูมิภาคก็จะมีคำว่ารดน้ำขอพร เพราะฉะนั้นอยากทำความเข้าใจกับคำว่าขอพรนี่แหละขอแล้วจะได้ดังนั้นจริงๆหรือ ที่มาที่ไปของการขอพรก็มีจากหลากหลายที่ในพระพุทธศาสนาถ้าสังเกตโดยเฉพาะในชุมชนชาวอีสานเทศกาลบุญเดือนสี่ที่ผ่านมาก็คือบุญพระเวทหรือบุญพระเวทก็คือบุญเวสสันดรชาดกนั่นแหละที่พวกเราทั้งหลายทั่วทุกภูมิภาคในภาคอีสานเกือบทั้งทุกหมู่บ้านพากันจัดพากันทำให้มีการฟังเทศบุญพระเวทฟังเทศมหาชาติตลอดสิบสามกันพันพระคาถา พอถึงเดือนห้าเป็นเดือนแห่งการเล่นสาดน้ำสงกรานต์แล้วก็รดน้ำขอพร ถ้าย้อนไปดูในเรื่องเวสสันดรโดยเฉพาะในกัณฑ์ที่หนึ่งที่เรียกว่ากัณฑ์ทศพร ที่ว่าถึงพรสิบประการที่พระนางผุสดีขอต่อองค์อินทาธิราชในชาดกเรื่องเวสสันดรถึงสิบประการพรนั้นและพระนางผุสดีก็ได้รับพรนั้นทั้งสิบประการ ถ้าจะย้อนดูพรสิบประการของนางผุสดีที่นางขอแบ่งเป็นส่วนใหญ่ๆก็จะได้อยู่สามส่วน ส่วนที่หนึ่งที่พระนางขอก็คือขอให้กับตนเองให้มีรูปร่างสมส่วนเป็นผู้ดีมีค่าสง่างามทั้งคิ้วขะทั้งคิ้วทั้งคางตาหูจมูกลิ้นอะไรประมาณนี้รูปร่างกายของนางอันนี้โดยเฉพาะปกติผู้หญิงก็จะรักสวยรักงามพระนางก็ขอในส่วนนี้และพระนางก็สมหวังทุกประการที่พระนางขอเกี่ยวกับความงดงามของสรีระร่างกาย แต่ไม่ใช่จุดสำคัญ สิ่งสำคัญที่พระนางขอมีอยู่สองข้อใหญ่ๆที่พระนางขอแล้วก็ขอเพื่อผู้อื่น ตรงนี้น่าสังเกตนั่นก็คือหนึ่งพระนางขอให้ได้เป็นมเหสี หรือได้เป็นผู้หญิงผู้เป็นใหญ่ได้นั่งเมืองในที่นี้ก็คืออยู่ตำแหน่งของพระราชินีหรือตำแหน่งผู้ปกครองบ้านปกครองเมืองเทียมข้าง กับพระราชามหากษัตริย์ประมาณนี้อันนี้คือส่วนหนึ่งทำไมนางถึงขอข้อนี้ที่ขอข้อนี้ก็คือถ้านางได้เป็นใหญ่เป็นอะไรแล้วนางก็จะได้ทำสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลให้กับคนอื่นได้มากกว่าเป็นผู้หญิงปกติธรรมดา ข้อนี้ก็ยังไม่สำคัญเท่าไหร่แต่ข้อที่สำคัญอีกข้อหนึ่งที่นางขอขอเพื่อคนทั้งโลกและไม่ใช่ขอเพื่อคนทั้งโลกมนุษย์โลกอย่างเดียวนางขอเพื่อคนทั้งสามโลกทั้งมนุษย์ทั้งเทวดาทั้งพรหมนั่นก็คือขอให้ได้ลูกเป็นพระโพธิสัตว์ ที่สามารถสละแม้กระทั่งชีวิตของตนเองให้กับผู้อื่นเพื่อผดุงความเป็นธรรมในโลกนี้ให้เกิดขึ้นนั่นก็คือขอให้ได้ลูกผู้ที่เป็นมหาบุรุษผู้ที่สามารถกอบกู้ ชีวิตของสัตว์ทั้งหลายให้ขึ้นสู่ฝั่งของพระนิพพานนั่นก็คือขอให้ได้ลูกเป็นพระโพธิสัตว์นั่นแหละสรุปง่ายๆเพราะฉะนั้นข้อนี้สำคัญมาก สำคัญอย่างไร ถ้าประมวลดูในเรื่องราวในพรสิบประการที่พระนางขอในกัณฑ์ทศพรที่ปรากฏในเรื่องเวสสันดรนั้นจะเห็นว่านางขอหนึ่งก็คือขอให้ได้สามีสองขอให้ได้ลูกในฐานะที่ตนเองเป็นผู้หญิง ชีวิตชีวิตครอบครัวของคนไทยตั้งแต่ยุคอดีตถึงปัจจุบันสามคนสำคัญในครอบครัวก็คือพ่อแม่ลูก ถ้าสามก้อนเส้านี้รักษาดุลยภาพของตนเองได้สมบูรณ์บริบูรณ์ครอบครัวนั้นประสบผลสำเร็จแล้วก็มีความสุขสันต์และก็มีความมั่งมีสีสุขอยู่เย็นเป็นสุขผู้ที่เป็นพ่อทำหน้าที่พ่อได้สมบูรณ์ที่สุดไม่ปล่อยปละละวางกิจการงานในฐานะของผู้นำครอบครัวและผู้เป็นแม่ทำหน้าที่ของแม่ศรีเรือนที่สมบูรณ์ดูแลครอบครัวโดยเฉพาะดูแลลูกของตนเอง แล้วผู้เป็นลูกในเรื่องเวสสันดรพระเวสสันดรทำหน้าที่ลูกอย่างหนึ่งและทำหน้าที่พระโพธิสัตว์อย่างที่สองเพราะฉะนั้นพระเวสสันดรจึงเป็นบุคคลพิเศษก็คือเป็นพระบรมโพธิสัตว์และบรรสุดท้ายก็ได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งที่พระนางขอพรพระนางผุสดีขอพรข้อสำคัญก็คือขอให้ได้ลูกที่เป็นบุคคลที่พิเศษสามารถสละแม้กระทั่งชีวิตของตนเองให้ กับผู้อื่นหรือสละชีวิตของตนเองเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนผู้อื่น จึงมีคำกล่าวที่เป็นคำกล่าว ที่ให้เกียรติยกย่องบุคคลพิเศษเช่นนี้ว่ามีเพื่อให้ ได้มาเพื่อแจกแบกเพื่อให้คนอื่นสบายและตายเพื่อให้คนอื่นเป็นอยู่นี่คือบุคคลผู้มีจิตอาสาโดยจิตอาสาตัวนี้แหละก็นำเข้าสู่เส้นทางของพระโพธิญาณเป็นพระโพธิสัตว์และเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นพรสิบประการที่พระนางผุสดีขอพระอินทร์ไม่ได้ประทานให้ แต่เกิดขึ้นจากการกระทำของพระนางเองพระอินทร์เพียงตรวจสอบว่าจะสำเร็จหรือไม่เท่านั้นเพราะฉะนั้นสังเกตที่นางขอขอเพราะอะไรเพราะนางตั้งใจทำอย่างนั้นจริงๆนั่นก็คือพระนางอยากเป็นแม่ของพระโพธิสัตว์สิ่งใดที่จะทำให้เป็นแม่พระโพธิสัตว์สมบูรณ์เป็นแม่พระพุทธเจ้าสมบูรณ์พระนางสร้างสรรค์สิ่งนั้นด้วยความตั้งใจตั้งมั่นแล้วก็ไม่ท้อถอย ในการกระทำคุณธรรมคุณงามความดีทุกอย่างทุกประการเพราะฉะนั้นจุดใหญ่ใจความสำคัญในการขอพรขอไม่ใช่ให้ผู้อื่นต้องการไม่ได้ต้องการจากผู้อื่นแต่ขอเพื่อให้ตนเองประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ตนเองปรารถนาและกระทำอยู่แล้วเพราะฉะนั้นนางประสบผลสำเร็จในการขอพรเพราะว่านางมีความตั้งใจ มีความตั้งมั่น แล้วก็ไม่ท้อแท้ไม่ถดถอยแม้จะถูกสิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคขัดขวางก็ไม่ทำให้พระนางย่นย่อท้อถอยในการทำคุณงามความดีจนพระนางประสบผลสำเร็จเพราะฉะนั้นเบื้องหลังของการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็มีพระนาง ผู้ที่เป็นพระชนนีหรือเป็นพระมารดานี่แหละอยู่เบื้องหลัง เพราะฉะนั้นพรใดก็ไร้ค่าถ้าไม่นำมาปฏิบัติในช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้พวกเราทั้งหลายได้ขอพรในสิ่งที่เป็นไปได้เพราะจะมีคำหนึ่งที่ผู้ใหญ่ท่านให้พรก็จะบอกว่าความปรารถนาใดๆหรือพรใดๆถ้าเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมท่านจะเน้นคำว่าเป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมขอให้พรนั้นหรือความปรารถนานั้นจงสำเร็จ เพราะฉะนั้นแสดงว่าพรที่ท่านให้ขอก็คือขอในสิ่งที่เป็นไปได้และก็เป็นสิ่งที่ตนเองตั้งใจกระทำอยู่แล้วไม่ได้ขอลมแรงลมลมแรงแรงเพียงแต่ขอให้มั่นคงหนักแน่นยิ่งขึ้นการขอพรในทางพระพุทธศาสนาอีกคำหนึ่งก็คือคำว่าอธิษฐานซึ่งเป็นหนึ่งในบารมีสิบประการอธิษฐานที่นี้ไม่ใช่นึกอย่างเดียวแต่เป็นการตั้งใจทำจริงๆทั้งตั้งใจทำด้วยความมั่นอกมั่นใจไม่ท้อถอยไม่ไม่ถดถอยในการกระทำลักษณะอย่างนี้พรจึงจะประสบผลสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นสังเกตชีวิตของพระนางผุสดีผู้ได้เป็นแม่ของพระพุทธเจ้าประสบผลสำเร็จเพราะอย่างน้อยๆพระนางมีความตั้งใจตั้งมั่นแล้วก็มั่นคงในการกระทำคุณงามความดีพระเวสสันดรก็เป็นดุจเดียวกันพระเวสสันดรไม่ท้อถอยในการทำกุศลคุณงามความดีแล้วก็พระเวสสันดรก็เคยขอพรเหมือนกันอยู่ในกันท้ายๆของเรื่องเวสสันดรชาดกจะพูดถึงพระเวสสันดรขอพรให้ได้กลับคืนไปครองบ้านครองเมืองเอ้าทำไมออกป่าและยังขอให้กลับไปคืนไปครองบ้านครองเมืองถ้าเพราะว่าอะไรเหตุผลของพระเวสสันดรก็คือถ้ากลับไปคืนครองบ้านครองเมืองก็จะมีโอกาสได้ทำกุศลคุณธรรมคุณงามความดีได้มากเพราะผู้อยู่ในตำแหน่งที่ใหญ่ผู้อยู่ในตำแหน่งการการปกครองผู้คนสามารถที่จะทำกุศลคุณธรรมคุณงามความดีได้มากยิ่งยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นพระเวสสันดรจึงขอพรข้อนี้และอีกประการหนึ่งที่พระเวสสันดรขอชัดเจนที่สุดก็ขอให้อย่าได้เป็นทาสแก่อิสตรีเพราะอะไรเพราะว่าอิสตรีพุทธเจ้าบอกว่าอิทธิมลังพรหมจริยังผู้หญิงเป็นมลทินแก่การประพฤติพรหมจรรย์ในทางกลกันข้ามก็ดุจเดียวกันบุรุษก็เป็นพรหมจรรย์แก่สตรีเพศเช่นเดียวกันเพราะอะไรพลังทั้งสองพลังนี้ถ้ามาบวกกันแล้วก็ทำให้โลกนี้แตกสลายก็ได้ทำให้โลกนี้สังสรรค์วัฒนาสถาพรขึ้นในการกระทำคุณงามความดีก็ได้เพราะฉะนั้นโลกของเราก็อยู่ได้ด้วยมือสองมือของพวกเรานี่แหละเพราะฉะนั้นพระเวสสันดรขอในสิ่งที่เป็นไปได้และก็เป็นไปอย่างนั้นจริงๆเพราะฉะนั้นพรทุกประการที่พวกเราขอในช่วงเทศกาลสงกรานต์ขอให้พวกเราขอพรที่เป็นธรรมและขอพรที่ดีที่ถูกต้องที่ดีงามประกอบด้วยศีลประกอบด้วยธรรมจึงจะทำให้พวกเราประสบผลสำเร็จในพรนั้นๆการขอพรในคราวครั้งนี้จึงประสบผลสำเร็จได้เพราะฉะนั้นอ้างอิงเอาพระพุทธพจน์ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่าจัตตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสี่ประการก็คืออายุวันนะสุขะพละจะเจริญจะเกิดมีแก่บุคคลผู้มีความอ่อนน้อมถ่อมตนหรือมีปกติกราบไหว้ผู้ที่มีวัยวุฒิคุณวุฒิเพราะฉะนั้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์เราจึงได้ไปกราบขอพรผู้ใหญ่เพื่อให้พวกเราเจริญรุ่งเรืองงอกงามไปดึงทัศนคติหรือไปถอดบทเรียนจากผู้ใหญ่มาใส่กิริยาอาการการกระทำของพวกเราก็จะเป็นวัตรปฏิบัติที่ดีที่งามสืบทอดต่อยอดสืบสานประเพณีวัฒนธรรมไทยอันดีอันงามในช่วงเทศกาลนี้เพราะฉะนั้นวันนี้ให้พวกเราทั้งหลายช่วงเทศกาลสงกรานต์รักษาเนื้อรักษาตัวรักษาตนเองมีสติครองกายครองวาจาครองใจอย่าได้เป็นผู้ประมาท ในการเล่นสงกรานต์ในคราวครั้งนี้อย่าเป็นเพียงสักแต่ว่าเล่นแต่ให้เล่นอย่างมีสติและก็ให้ทนุถนอมสืบทอดต่อยอดวัฒนธรรมอันดีอันงามนี้ไว้ให้กับอนุชนรุ่นหลังพวกเราก็จะได้เป็นบุคคลตัวอย่างในการในเทศกาลสงกรานต์ในการเล่นสาดน้ำขอพรในคราวครั้งนี้เพราะฉะนั้นน้ำเป็นสิ่งที่ประสานทุกอย่างให้เข้าเป็นดุจเดียวกันน้ำแปรรูปแปรสภาพไปอยู่ที่ใดก็ปรับตัวเข้ากับสภาพนั้นๆอยู่ในขวดก็เป็นขวดอยู่ในแก้วก็เป็นแก้วแล้วก็เชื่อมสัมพันธ์สิ่งที่แข็งให้กลายเป็นสิ่งที่อ่อนสามารถหลอมรวมกันเพราะฉะนั้นให้พวกเราทุกทุกคนได้สร้างสรรค์สมัครสมานสามัคคีทำความงามความดีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเพราะฉะนั้นดีใดไม่มีโทษดีนั้นแหละเป็นดีที่ประเสริฐเพราะฉะนั้นให้ทำสิ่งนั้นให้กับตนเองให้กับประเทศชาติบ้านเมืองแล้วก็สังคมสืบทอดต่อยอดคุณธรรมคุณงามความดีก็จะเป็นพรให้กับชีวิตของพวกเราเจริญรุ่งเรืองขออำนวยพรทุกท่านจงอยู่เย็นเป็นสุขแล้วก็สมบูรณ์พูนสุขมั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืนในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วก็ตลอดปีตลอดไปโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ